ชึบเรียบร้อย
Man, I still go, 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 go.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหน โอ้ยแหลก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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา อืมเป็นไงเอาล่ะก็สวัสดีท่านที่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มันคือชื่อว่า Roblox ในแบบของเอ่อ Skibidi Toilet สี่ Defense นะที่ผมต้องพูดว่าสกิด Skibidi อะเพราะว่า Roblox มันพูดมันมันมันไม่ให้เขียนในเขาเรียกว่าอะไร Skibidi นะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการเล่นกันเลย อันนี้อะไร โอ้โอ้โอ้ย อ๋อนี่คือพวกเดียวกันใช่ไหม ทุกคนรู้สึกว่าผมปีนไปไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันต่อนะไป ตอนนี้เรามาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะทุกคนโอ้โหเสียงเสียงร้อง เสียงสมโคนี่คือได้ยินเลย แล้วที่เหลืออยู่ไหนเนี่ยโอเค นี่ไง อยู่ไหนเดี๋ยวผมหาก่อนนะทุกคน เข้าสู่ wave สองแล้วทุกคนเดี๋ยวเราถ้าเราถึงสิบสิบ wave เมื่อไหร่ผมก็จะจะจบเลยนะหรือไม่ก็ตายนั่นแหละ ปึ๊บนี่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  โอเคปึ๊บนี่นี่นี่ โอเคตอนนี้ไปไวมากเลย wave ที่สามแล้ว ชึบเรียบร้อย โอ้โหสีอะไรเนี่ย มามามาดิมามาเหรอ เรียบร้อย ชึบมาดูดิโอ้โหยิงยิงไม่ได้โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สามแล้ว อยู่ไหนวะ นี่ไง โอเคตอนนี้เวฟที่สี่แล้วทุกคน โอ้โหจะตายตาย เรียบร้อย โอเคคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า